ครับนี่เป็นพระของ นาดูนครับมหาสารคาม นะครับ ผมก็เพิ่งเคยมีองค์แรก ครับออกมาแล้วหน้าพระก็เสียครับ เพราะเจ้าของเดิมเขา ไม่จัดแจงให้ดีเลยทำให้หน้าพระเสียไป แต่ก็ ยังกริบอยู่ ยังมี พระธาตุนาดูน2547ครับผม ก็สวยครับ ครับนี่เป็นพระของ นาดูนครับมหาสารคาม นะครับ ผมก็เพิ่งเคยมีองค์แรก ครับออกมาแล้วหน้าพระก็เสียครับ เพราะเจ้าของเดิมเขา ไม่จัดแจงให้ดีเลยทำให้หน้าพระเสียไป แต่ก็ ยังกริบอยู่ ยังมี พระธาตุนาดูน2547ครับผม ก็สวยครับ